เอาเชือก
ไป ตั้งดีนะ เดี๋ยวได้แล้วค่อยเดินขึ้นมาใกล้ๆครับยกทุกยกโชว์หน่อย ได้แล้ว
ได้เนาะ
เนี่ยเนี่ย
อยู่ซื้ออยู่ซื้อ
เจ้าสวัสดีนะ
ได้บ้าเบา
มันติดอยู่กับก้อนหินเนี่ยนะไข่เนี่ยนะ
อืม
อืม โอเค
ยกขึ้นครับยกขึ้น เออ
เนี่ย มันก็เยอะอ่ะไข่น้ำจืด
กองอ่ากองนี้ก่อนเนาะอ่ากองนี้ก่อน
ที่บ้านนามผือแต่ก่อน
ประมาณมือหนึ่งได้ป่ะครับ
โมโหมือถ้าได้แห้งๆเก็บถ้ารู้สึกว่ามันแห้งแล้วเก็บได้เลย
บ่เพิ่งเพิ่งช่วย เพิ่งช่วย เขาก็ค่าอยู่เมื่อเช้าค่าค่าเต็มเนาะต้องอ้อมอ้อม
อืมแต่ว่าฟองมันอยู่ใช่
จะห้างเบาจงไปทางอื่น
อยู่โมโมน้ำโค้งแต่น้ำโค้งคนละ
อันอันนี้นี่นี่อันที่บ้านร่องผักดีนะนามคือคนเล็ก
สาหร่ายที่มันติดกับซอกก้อนหิน ยาวๆเขียวๆลงไปถ่ายตรงนั้นเลยสวยภาพสวย
เดี๋ยวอาจารย์ไปโรงเรียน
ไอ้นะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาติม
เอาแม่ละเนาะเออ
เอาให้ยอมนะสิมันอย่าพงงามเด้อ
อืม
เออเอา
เด็กน้อยขนาดนั้นเนาะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากๆอร่อยมากๆเชิญชิมเลยค่ะ
อืม เอา ชิมเด้
อืม
เอาอย่าจะเว้า
อร่อยค่ะอร่อย อย่างนี้เลย อร่อยมาก
จำไหมครับจำสิ จำเลยครับจำจำ
ให้อมหน้าเปล่าอ่ะแล้วก็หลากกาไก่ไปให้มันทะลุ
อืม
ไปนำกันเปล่าจ้าไป
ลงน้ำลงทานยังเหรอน้ำเพียงนี้หนึ่ง
ยอมเปล่าจ้าไปอ้อม